ก่อนวันนี้เราจะมารีวิวมอดแบบ มอด พี่ เอ๊ะ ขอดูนะ Mesozoic Biology นะผมแบบคร่าวๆซึ่ง อันนี้คร่าวมากเลย คร่าวๆเพราะว่าคลิปนี้จะมีรีวิวเป็นช่วง อย่างแรกคือถ้าคุณอยากได้เรื่องค่ะคุณต้องมีนี่หนึ่ง เนี่ย ฟอสซิลตัวอะไรก็ได้คุณอยากได้ก่อน ผมอยากได้มันตัวก็ สองคุณต้องมีเครื่องนี้แล้วคุณก็กดถือ แล้วก็หาที่จุดสอง แล้วคุณก็เลือกไข่ออกมา หลังจากนั้นคุณก็ต้องรอให้อะไรเนี่ยฟอสซิลโอเค ฟอสซิลก็จะหน้าตาประมาณนี้ของเอ็ดมันโตซอรัสเนาะ แล้วคุณก็ต้องวะฟักอะไร และทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็จะมีสี่ประเภทนะ หนึ่งก็คือประเภทเทอโรซอร์นั่นเอง นี่เป็นโทปิโอกนาทัสนะเป็นเทอโรซอร์ตัวแรกโดดเด่น สองคือพวกสัตว์เลื้อยคลาน ก็จะมี สเปซต่างๆสามนะผมตัวนี้ เอ๊ะ แป๊บนึงนะขอเซตฉากก่อน โอเค ไม้ plank น้ำ ไม่เยอะมากนะ ก็มีไม่กี่ประเภท ใน mod นี้แต่เขาทำสวยมาก มีสัตว์ไม่เยอะ ใช่ค่ะ และสัตว์ในนี้ไม่สามารถเกิดเองได้ต้องหาเอาเนาะ จะเกิดได้ จาก อันนี้ก็คือสมมติเป็นไลโอโพโลดอนนะ ซึ่งมันก็เป็นสัตว์ขนาดเล็กนะ แต่ถ้าโชคดีก็จะได้ขนาดใหญ่หน่อยนะ ไดโนซูคัสอันนี้จะเป็นจระเข้นะ ซึ่งเป็นตัวที่ใหญ่มาก แองคิโลนี้เป็นประเภทกินพืชและสุดท้ายคือชิโนเป็นกินเนื้อนะครับผม ก็ประเภททั้งหมดจะประมาณนี้ ตอนแรกผมนึกว่าชิโนเป็นกวนหลงนะ แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งนะผม อันนี้เรา แล้วก็จะมีพวกปลาด้วยนะ มีฉลามด้วย แล้วไม่ก็เป็น นี่นะผม ก็จะมีปลา เออแล้วก็มี normal life reptile ด้วยนะ โฆษณาบายเกมแคนดี้ โอเค แล้วก็จะมีพวกเกิดอีก ลืมบอกนี่อยู่มันบุกไม่ได้แล้ว ส่วนนั้นก็คือ นี่ไหนวะ ลิโซลูเซียนะ เป็นแมมมันเหมือนมันแมมโมไร้ลูกตา หรือว่าเพลิโซเนาะ ก็ตรงนี้นี่นะผมก็จะ แบ่งแยกเฮ้ยสีสวยอะ สีวันนี้เลย เอส มีฉลาม ลิโซดัส ลิโซดัส เป็นปลาเนาะ มอโซเนียอันนี้เป็นปลา อันนี้ก็คืออันนี้ก็ลูกออสเหรอ แต่ไม่เอาบิซิบิโฟนะ วิวนะบิซิบิโฟ บิซิบิโฟก็น่าจะประมาณนี้นะ ไอ้นี่ลิโซลูเซียตรงนี้แล้วก็บิวซีบูโฟเนาะ ซึ่งได้สัตว์ทั้งหมดนี้ก่อน เราก็เลี้ยงได้เนาะแต่ถ้ามันจะไม่เกิดเองตามธรรมชาติ มันต้องให้เราฟักนะ และต่อมาเรื่องที่น่ารู้ก็คือสัตว์ใน แล้วก็จะมีพวกสัตว์พิเศษเช่น บิ๊กออล บิ๊กออลเนาะ เป็นอโลซอรัสขนาดใหญ่ก็เลียดมีปอดเอ๊ะ อ๋อลืมไป อาจจะคลิปนี้ก็ อาจจะนานนิดนึงนะ โอเคก็แล้วก็จะมีที่นี่ครับผมบิ๊ก อันนี้ก็มันแบบขี้เนาะ แล้วก็เปลือก ก็ไม่รู้ว่ามันคือ โอเคแต่มันจะอนุมานว่ามันดี ก็จะเป็น ก็สัตว์พวกนี้ก็มีแบบ สามารถหลับได้ด้วยนะอย่าให้ดูอย่างนี้นะ ถามสิแป๊บ ใช่อะ Midnight ลอง Midnight ดูดิเกมอาจจะขาด แล้วบางตัวก็จะหลับด้วยเนาะ เช่นนี่ก็หลับแล้วเอ้ยมาตัวนี้หลับแล้ว บางตัวที่เป็นสัตว์ในอกหากินกลางคืนก็ ยังไม่หลับนะส่วนใหญ่ก็หลับเลยอะ ใช่ส่วนบางหรือบางตัวก็จะ ตื่นมาแล้วก็หลับตื่นก็แล้วก็หลับตื่นแล้วก็หลับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย.